ตีได้แต้มแล้วลงไปเสิร์ฟค่ะตรีทิพย์ ของหลังตีโอ้โหฉีกลงกลางสนามไปกับลูกนี้โดยผู้เล่นหมายเลขสิบสองค่ะกานดา ต้อง ต้องบอกว่าคู่นี้เล่นกันได้คู่ขี้สูสีนะคะท่านผู้ชมผัดกันแต้มต่อแต้มค่ะกานดาเสิร์ฟ หล่นมาแล้วโดนสวนกลับเนี่ยค่ะ นิราวัฒน์กับซัดลูกนี้ลงท้ายคอร์ตเป็นคะแนนให้กับทีม เค เค ยู วอลเลย์บอลอะคาเดมี่ไปค่ะ ยกไหลหลังลูกนี้ตีฉลับบล็อกยังเกี่ยวไว้ได้กีฬานครนนท์โอกาสสวนกับลูกนี้แม่ โอ้ตีติดบล็อกทางด้านของ จิตทิพย์ค่ะลงไปลูกนี้โอ้ สิบแปดต่อสิบหกเรียกเวลานอกเลยค่ะกีฬานครนนท์วิทยาหกกับขอเวลานอกครั้งที่หนึ่ง มาชมกันต่อค่ะ กานดาค่ะเสิร์ฟ รองบอลแรกไว้ค่ะยกมาที่หัวเสาขึ้นตีลูกนี้ฉลับบล็อกยังเกี่ยวไว้ได้ เค เค ยู สวนกลับโดยหัวเสาลูกนี้ตีฉีกมาแล้วล้นไหมลูกนี้ยังอยู่ค่ะแล้วซัดลูกนี้ติดบล็อกแหม่ยังเกี่ยวได้โอ้โห แหม่ สุดจะยื้อค่ะลูกนี้ต้องบอกว่าช่วยกันเล่นเต็มที่ค่ะโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยาหกเปลี่ยนตัวค่ะ
ทีมโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยาหกขอเปลี่ยนตัวหมายเลขเก้าออกหมายเลขแปดเข้า
หมายเลขหกออกเอาผู้เล่นหมายเลขแปดนฤ มนลงมาแทนทางด้านของดวงหทัยค่ะ สิบเก้าต่อสิบหกค่ะช่องว่างระหว่างคะแนนอยู่ที่สามคะแนน กานดาค่ะเสิร์ฟต่อให้กับ เค เค ยู วอลเลย์บอลอะคาเดมี่ จัมเสิร์ฟลูกนี้ยังเกี่ยวไว้ได้ค่ะสวยลูกนี้ ของหลังตีเคาะวางมายังรองอยู่ เค เค ยู ขึ้นตีเฉลี่ยบล็อกลงไปค่ะ เนี่ยค่ะโดยผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ดค่ะ นิรวัฒน์ค่ะผู้ทำคะแนน
ทีมโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยาหกขอเวลานอกครั้งที่สอง
โอเบรกเกมครั้งที่สองเลยค่ะโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยาหกค่ะมาชมกันต่อค่ะหลังจากหมดเวลานอกครั้งที่สองของทางโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยาหก เป็นช่วงปลายเซตของเซตที่หนึ่งแล้วค่ะตอนนี้ยังคงเป็นทางด้านของกานดาค่ะเสิร์ฟให้กับทีม เค เค ยู วอลเลย์บอลอะคาเดมี่ จัมเสิร์ฟลูกนี้เกี่ยวบอลแรกไว้ค่ะ ยกมาขึ้นซัดลูกนี้ติดบล็อกลงไปค่ะ เนี่ยติดบล็อกผู้เล่นหมายเลขหนึ่งค่ะดารุณี ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหกค่ะ การดาค่ะเสิร์ฟต่อ นี่ลูกเกี่ยววันแรกไว้ค่ะหัวเสา ตีวางยังเกี่ยวไว้ได้ ต่อบอลไปที่หัวเสาเซตโอ้ยลูกนี้ยังอยู่ แล้วย้ำที่เดิมตีทัชบล็อกโอ้โหแล้วลงท้ายคอร์ดไปค่ะ นิรวัฒน์กับผู้ทำคะแนน ยี่สิบสองต่อสิบหกโอ้ต้องกระตุ้นกันแล้วค่ะสำหรับกีฬานครนนท์ค่ะแชร์อยู่ที่สิบหกนานแล้วค่ะ ต้องเปลี่ยนเกมรับก่อนค่ะตอนนี้ อุ้ยเนี่ยค่ะเขารับบอลแรกดีอยู่นะยกมาตีวางยังเกี่ยวไว้ได้ แล้วชกข้ามมาอยู่ที่กีฬานครนนท์หงหลัง ตีวางหน้าตรงยังเกี่ยวไว้ได้ค่ะ